สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ DrKer MetaMinistry ใน Metaverse วันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องสำคัญมากเกี่ยวกับข่าวประเสริฐ เรื่องราวเป็นดังนี้ครับ พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้น พระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกๆคน พระเจ้าปรารถนาให้มนุษย์มีความสุข แต่เพราะเหตุความบาปที่อยู่ในตัวของมนุษย์จึงทำให้มนุษย์ต้องพบกับความทุกข์แทนที่จะพบกับความสุข มนุษย์จึงไม่สามารถพบความสุขแท้ได้ เพราะความบาปที่มีอยู่ในตัว ผมจะอธิบายด้วยแผนภาพง่ายๆดังต่อไปนี้ ความบาปแยกมนุษย์ออกจากพระเจ้า มนุษย์ผู้ปราศจากพระเจ้าจึงไม่สามารถพบกับความสุขแท้ได้ ไม่ว่าเขาจะพยายามมากสักเพียงไร ไม่ว่าเขาจะพยายามหาเงิน หาชื่อเสียง หาความสุขสำราญในชีวิต แต่ก็พบแต่ความสุขจอมปลอม เพราะว่าความสุขแท้มีในพระเจ้าเท่านั้น แต่พระเจ้าทรงเมตตาต่อมนุษย์ ทรงส่งพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาตายบนไม้กางเขน เพื่อรับโทษแทนความผิดบาปของมนุษย์ เพื่อช่วยให้มนุษย์กลับคืนดีกับพระเจ้าได้ มนุษย์คนใดก็ตามที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ เขาก็สามารถกลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า และพบกับความสุขที่แท้จริงได้ และนี่คือข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซูคริสต์ วันนี้พระเยซูปรารถนาที่จะช่วยคุณให้พ้นจากความทุกข์ความระทมใจ พ้นจากความบาปที่มันผูกมัดชีวิตของคุณอยู่ วันนี้หากคุณปรารถนาที่จะต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของคุณ ให้พระองค์ช่วยคุณพ้นจากความทุกข์ความระทมใจและความบาปที่ผูกมัดคุณอยู่นั้น คุณสามารถทำได้โดยการอธิษฐานตามอย่างผมดังต่อไปนี้ครับ คุณปรารถนาเช่นนั้นหรือไม่ครับ
ผมปรารถนาครับ
ขอบคุณพระเจ้า คุณสามารถอธิษฐานตามอย่างผมดังต่อไปนี้นะครับ ข้าแต่พระเจ้า
ข้าแต่พระเจ้า
ข้าพเจ้าขอยอมรับว่า
ข้าพเจ้าขอยอมรับว่า
ข้าพเจ้าเป็นคนบาป
ข้าพเจ้าเป็นคนบาป
ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้
ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้
ข้าพเจ้าขอเชิญพระเยซูคริสต์
ข้าพเจ้าขอเชิญพระเยซูคริสต์
เข้ามาในชีวิต
เข้ามาในชีวิต
ขอพระองค์
ขอพระองค์
อภัยความบาปผิด
อภัยความบาปผิด
ทั้งสิ้นของข้าพเจ้า
ทั้งสิ้นของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าขอมอบชีวิต
ข้าพเจ้าขอมอบชีวิต
ให้เป็นของพระเยซู
ให้เป็นของพระเยซู
ผู้เดียวตลอดไป
ผู้เดียวตลอดไป
อธิษฐาน
อธิษฐาน
ในพระนาม
ในพระนาม
พระเยซูคริสต์เจ้า
พระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมน
เยี่ยมเลยครับ หากคุณอธิษฐานตามอย่างเมื่อสักครู่นี้อย่างจริงใจ พระเจ้าได้เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วครับและคุณได้เป็นลูกของพระเจ้าแล้วและคุณมีสิทธิ์อธิษฐานร้องทูลทุกสิ่งต่อพระองค์และพระองค์จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ขอบคุณพระเจ้าแล้วเราพบกันใหม่คราวหน้านะครับขอพระเจ้าอวยพรครับบ๊ายบาย เอาไฮไฟกันหน่อย จริง เชิญชมห้องของเราก่อนได้นะครับ เป็นห้องที่สวยงามพบกันใหม่คราวหน้าครับ พบกับ DrKer MetaMinistry ใน episode ต่อไปได้ที่ channel นี้นะครับ พระเจ้าอวยพรครับ บ๊ายบาย